สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมนะครับเซินนะครับผมก็วันนี้จะขออนุญาตมาแชร์ความรู้นะครับ บางส่วนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าวันพระเนี่ยดูดวงได้หรือไม่ จะมีลูกศิษย์บางคนเนี่ยเข้ามาถามผมเยอะเหมือนกันนะ ว่าจริงๆแล้ววันพระเนี่ยควรดูไหมนะครับ รวมถึงลูกค้าบางคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาปรึกษาดวงกับผม เพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่าวันพระดูได้หรือเปล่าสำหรับกลุ่มลูกศิษย์เขาก็จะมองว่าจะไปเปิดดูดวงให้กับลูกค้าเนี่ยไม่แน่ใจว่าควรจะเปิดวันพระหรือเปล่า เพราะบางเสียงก็บอกว่าเปิดได้ บางเสียงก็บอกว่าไม่ได้ ทีนี้วันนี้ก็จะมาแชร์ให้ฟังแล้วกันนะครับว่าว่าวันพระเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทำไมเขาถึงห้ามดูดวงกัน มันมีประวัติและที่มาอย่างไรผมก็ได้ไปเก็บข้อมูลรวบรวมนะครับจากหลายๆอาจารย์นะฮะรวมถึงตัวอาจารย์ของผมเองด้วยนะครับแล้วก็รวมจากประสบการณ์และก็ตำนานต่างๆที่ได้อ่านมาด้วยนะครับก็สามารถสรุปได้เป็นข้อๆดังนี้ ก่อนอื่นต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วคนที่ดูดวงในในในโลกนี้ละกันนะครับน่าจะมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกคือคนที่ดูดวงโดยใช้ศาสตร์ก็คือเป็นความรู้ใช้สถิตินะครับใช้เหตุและผลและตรรกะมาในการอธิบาย กับกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ใช้จิตใช้ญาณนะครับสามารถมองเห็นนั่นเห็นนี่เนาะแล้วก็สามารถสัมผัสความรู้สึกบางอย่างแล้วเอ่ยปากออกไปได้ ทีนี้ในแต่ละกลุ่มเขาก็จะมีเหตุผลที่ที่ให้แตกต่างกันไปเอากลุ่มแรกก่อนนะครับสำหรับกลุ่มที่ใช้ญาณเนี่ยเขาให้เหตุผลดังนี้ครับเขาบอกว่าเวลาที่เราจะพยากรณ์เนี่ยกลุ่มนี้เขาต้องพึ่งพาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก มีความเชื่อกันว่าในวันพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ของเขาเนี่ยจะไม่อยู่กับตัว เพราะว่าต้องขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นฟ้า บ้างก็บอกว่าขึ้นไปเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ซึ่งอันนี้เอาตรงๆก็รู้สึกว่าไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้ว แต่ว่าอีกเสียงหนึ่งก็บอกว่าท่านเหล่านี้ขึ้นไปเพื่อทำบุญเพื่อไปสร้างบารมีต่อบนบนสวรรค์ในช่วงวันพระใหญ่และวันพระเล็ก ดังนั้นเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ไม่อยู่กับตัวเราบรรดาหมอดูสายญาณสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็อาจจะพยากรณ์ได้อย่างไม่แม่นยำนัก หรือวันนั้นมันไม่เปิดมันมองไม่เห็น นี่ก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้หมอดูสายเนี่ยเขาไม่สะดวกที่จะดูดวงวันพระ เพราะว่ามีโอกาสที่จะผิดพลาดสูง หลายๆคนฟังถึงจุดนี้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีจริงหรออะไรอย่างนี้นะครับ เอาตามตรงนะครับผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งละกัน ก็เป็นสายเห็นนั่นเห็นนี่นี่แหละ เห็นมาตั้งแต่เด็กเลย และจริงๆอายุยังน้อยเองนะ ตอนนี้เพิ่งแบบสามสิบเอ็ด อายุไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ซึ่งถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าก็สามารถมองเห็นนั่นมองเห็นนี่ได้อยู่ตลอดตลอดนะครับ แล้วทุกๆวันโกนก่อนวันพระเนี่ยเขาจะมีอาการหงุดหงิดมาก เหมือนมันมีอะไรมารบกวน เหมือนสมาธิเขาสั่นคลอน ดังนั้นผมก็เลยค่อนข้างจะเชื่อทีเดียวเลยนะครับว่าเฮ้ยคนกลุ่มนี้มันมีอยู่จริง แล้วหมอดูที่เป็นกลุ่มนี้แน่นอนในช่วงวันโกนวันพระเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับโดนสิ่งเหล่านี้รบกวนได้ง่าย อาจจะมาอีกจะปัจจัยหนึ่งก็คือวันโกนวันพระเนี่ยล้วนแต่เป็นวันที่ภูตผีทั้งหลายเขาออกมาได้ อันนี้เป็นความเชื่อนะ ผมไม่ได้บอกเองนะ ซึ่งคนที่เขามีญาณหรือมีจิตสัมผัสเขาก็จะได้รับการรบกวนจากสิ่งเหล่านี้มากเป็นพิเศษ ยิ่งทำให้เขาพยากรณ์ได้อย่างไม่ค่อยแม่นยำหรือว่าต้องใช้สมาธิมากขึ้นไปอีกเพื่อให้พยากรณ์ได้กลายเป็นสองปัจจัยคือโดนกวนไม่พอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่อยู่กับตัวครูบาอาจารย์ไม่อยู่กับตัวสองปัจจัยนี้เลยทำให้คนที่เป็นสายญาณเนี่ยไม่ค่อยสะดวกที่จะพยากรณ์ในวันพระเท่าไหร่ นี่ก็เป็นเหตุผลข้อหนึ่งนะครับที่ทำให้หลายๆท่านนักพยากรณ์หลายๆท่านไม่พยากรณ์ในวันพระนั่นเองเหตุผลข้อสองของสายญาณนั่นก็คือว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าวันพระเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ไม่อยู่กับเขานั่นแปลว่าถ้าเขาพยากรณ์อะไรออกไปแล้วผลกรรมต่างๆที่เขาพยากรณ์ออกไปก็จะเล่นงานเขาได้ง่ายเพราะไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์คอยปกป้องอยู่เห็นไหมครับว่ามันจึงเป็นเหตุผลที่น่าเชื่อถือพอสมควรเลยนะในการที่เราไม่ควรจะไปดูดวงวันพระสำหรับลูกศิษย์นะครับคนไหนก็ตามแต่ที่เราเป็นสายนี้เราใช้พลังจิตเราใช้ญาณค่อนข้างเยอะในการพยากรณ์ถามว่าเลี่ยงได้ไหมก็เลี่ยงได้ก็ดีนะครับวันพระก็แนะนำให้นั่งสมาธิสวดมนต์และไปทำบุญพักผ่อนบ้างก็ดีเพราะว่าเราทำงานทุกวันบางทีมันก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยจนเกินไปนั่นเองนะครับส่วนสำหรับท่านที่ชอบดูดวงก็น่าจะเข้าใจได้ว่าอ๋อบางท่านเขาก็ไม่รับดูเพราะเหตุผลประมาณนี้ทีนี้กลุ่มที่สองนะครับกลุ่มที่ไม่ได้ใช้ญาณในการพยากรณ์เช่นนักโหราศาสตร์ไทยเช่นนักพยากรณ์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานเลขเจ็ดตัวพม่าเลขเจ็ดตัวเชียงแสนนักพยากรณ์เหล่านี้ล้วนแต่ใช้ศาสตร์โหราศาสตร์ในการออกคำพยากรณ์กลุ่มนี้อาจจะใช้ญาณน้อยแต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีนะบางท่านก็มีบางท่านก็ไม่มีไม่มีก็ไม่ได้แปลว่าไม่แม่นนะครับคนที่ไม่มีญาณก็พยากรณ์ได้แม่นยำเพราะโหราศาสตร์เป็นสถิติที่เก็บมาเป็นพันๆปีเชื่อถือได้แล้วก็แม่นยำมากแต่สำหรับบางคนที่ใช้โหราศาสตร์ควบคู่กับญาณก็ยิ่งแม่นยำเข้าไปอีกแต่ทีนี้เราจะพูดถึงเหตุผลของคนที่ไม่ได้ใช้ญาณเลยทำไมถึงไม่ดูดวงวันพระก็ต้องเล่าตำนานที่มาสักเล็กน้อยนะครับในอดีตเนี่ยเวลาคนดูดวงจะดูดวงกันที่วัด และทุกวันพระเนี่ยก็จะเป็นวันที่มีคนเจาะแจ๊ะจอแจเยอะมากเพราะคนจะไปทำบุญทั้งวันพระใหญ่วันพระเล็กโดยเฉพาะวันพระใหญ่เนี่ยคนจะเยอะเป็นพิเศษนั่นก็เลยแปลว่าทำให้วัดเนี่ยมันเกิดความวุ่นวายจอแจก็จะเกิดปัญหาขึ้นสองประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือพอคนเยอะสมาธิมันก็ไม่ค่อยดีนั่นเองเนาะการพยากรณ์ก็จะเกิดความวอกแวกวู่วามได้ง่ายกับประเด็นที่สองก็คือโหรทั้งหลายเขาก็ กังวลกลัวว่าคนเยอะจะไปรบกวนพระสงฆ์ในการปฏิบัติหน้าที่ของสงฆ์นั่นเองในวันพระวันพระเนี่ยนักโหราศาสตร์ที่เป็นสายนี้ก็จะเลี่ยงการพยากรณ์ออกไปแต่ทีนี้พอเรามาคิดถึงในยุคปัจจุบันเราจะเห็นว่าเราไม่ได้ไปดูดวงที่วัดแล้วนะครับดังนั้นนักพยากรณ์สายนี้จึงยังสามารถพยากรณ์ได้อย่างปกติไม่มีปัญหาอะไรไม่มีใครมารบกวนและสามารถพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำเสียด้วยเพราะว่ายุคนี้เราก็พยากรณ์กันตามบ้านต่างๆของผู้คนเนาะเราไม่ได้ไปยุ่งกับที่วัดแล้วและที่วัดก็ไม่ได้จอกแจ๊ะจอแจเหมือนในอดีต ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ก็ยังมีอยู่อยู่ดีนะครับ ดังนั้นโหราจารย์ก็เลยสอนต่อๆกันมาว่าอ่าเลี่ยงได้วันพระก็เลี่ยงเลี่ยงไม่ได้ก็ไม่ต้องเลี่ยง ดังนั้นสำหรับลูกศิษย์ที่เป็นสายนี้นะครับไม่ต้องกังวลเราสามารถดูดวงได้ในวันพระไม่ได้มีเหตุผลเหตุปัจจัยอะไร แต่ถ้าเราจะไม่ดูก็ไม่ผิด ก็ถือเสียว่าเราเอาวันนี้เป็นวันทำบุญวันพักผ่อนของเราก็ได้อ่าดังนั้นน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับว่าจริง ๆ แล้ววันพระเนี่ยดูดวงได้หรือไม่ได้ ถ้าถามผมสาเหตุมันอยู่ที่ตัวของหมอดูเองนะครับว่าเขาเนี่ยได้รับการรบกวนมากน้อยแค่ไหน ถ้าเขาไม่ได้รับการรบกวนเนี่ยวันพระเขาก็สามารถดูดวงได้แม่นยำเหมือนเดิม ส่วนลูกศิษย์ทั้งหลายที่กำลังสงสัยก็น่าจะได้คำตอบที่กระจ่างก็เอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับว่าเราเป็นแบบไหนและเราจำเป็นหรือไม่ที่ต้องหยุดดูดวงวันพระอ่านะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับใครมีคำถามสงสัยเพิ่มเติมคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับเพราะว่าบางคนก็อาจจะมีคำถามที่ผมคิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันมานะหรือว่าเคยเจอ รูปแบบหมอดูแปลกๆแบบไหนอีกไหมที่เขารับดูดวงวันพระนะครับแล้วเขาพยากรณ์แม่นหรือไม่นะครับลองลองดูนะครับว่าเราไปดูดวงกันวันพระมาเนี่ยมันพยากรณ์ได้ไหมนะครับรวมถึงลูกศิษย์ด้วยเคยพยากรณ์วันพระหรือเปล่าใครที่เคยลองลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าเราทายแม่นไหมมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าหรือมันไม่เปลี่ยนมันเหมือนเดิมก็มาบอกต่อๆกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้า ถูกใจนะครับก็กด subscribe นะครับกดไลค์กดกดกระดิ่งเพจผมไว้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะทยอยเอาความรู้ดีๆมาให้ใครมีคำถามอยากรู้อะไรสงสัยอะไรโพสต์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ Facebook ได้เลยหรือใน YouTube ได้เลยนะครับผมจะคอยเข้าไปดูเข้าไปตอบแล้วสร้างสรรค์คลิปดีๆออกมาบอกต่อให้ทุกคนนะครับตามความสามารถที่ผมมีนะครับเอาครับวันนี้ก็ขอลาแล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ